นิยายเรื่อง โปรดปรารถนา ตอนที่เจ็ด เมียที่ไม่ปรารถนา ลงไป เขาสั่งน้ำเสียงเรียบยามมาถึงบ้านสิริเวช ห้าวันที่ผ่านมานี้เขาทรมานใจเธอจนรู้สึกหนำใจแล้ว และรู้ดีว่าหากไม่โผล่หน้ามาให้คุณย่าเจอ มิวายท่านคงต้องวิ่งวุ่นไปแจ้งความ และมันคงกลายเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งในตอนนี้เขายังไม่อยากให้ใครรู้ทั้งนั้นว่าเขาต้องรับเจ้าหล่อนเป็นเมีย คริษฐาแทบอยากจะกระโจนลงจากรถ แต่สายเบลท์ที่รัดแน่นกลับไม่เป็นใจ ยิ่งรีบร้อนจะปลดมันมากเท่าไหร่ก็เหมือนมันจะกดไม่ออกเท่านั้น เจตรินทำเสียงหายใจฟึดฟัด เพราะคิดว่าเจ้าหล่อนกำลังถ่วงเวลา จึงอ้อมมาอีกฝั่งเพื่อปลดเบลท์เจ้าปัญหานั้นออกให้ แค่ลงรถทำไมต้องลีลาเยอะขนาดนั้น เขาจับข้อมือเล็กไว้แน่น พร้อมยกคิ้วขึ้นสูงเป็นเชิงถาม โปรดทำอะไรก็ผิดในสายตาของคุณ เธอมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความตัดพ้อ รู้ก็ดี เขาว่าพร้อมกับยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจ พลางออกแรงดึงเจ้าหล่อนลงมาจากรถ ทำไมแกทำรุนแรงกับโปรดแบบนี้ โปรดเป็นเมียแกนะ ผู้มาใหม่กล่าวน้ำเสียงเข้ม พอเขาเลี้ยวรถมาเห็นเหตุการณ์พอดี ทำให้ต้องรีบลงมาจากรถมุ่งตรงไปหา ซึ่งเขารับรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากปากของมณีจันทร์แล้ว เจตลินชะงักตัวไปชั่วครู่ และจำได้ดีว่าเสียงนี้เป็นของใคร เพียงประโยคหลังที่ได้ยินทำให้นึกฉงน ว่ากันทีรู้เรื่องราวนี้ได้อย่างไร ก่อนจะปรับสีหน้าให้เป็นปกติ แล้วตอบคำถามด้วยน้ำเสียงติดห้วน เรื่องของฉันไม่เกี่ยวกับแก แต่โปรดกำลังตั้งท้องลูกของแก พี่ที คริษฐาเรียกชื่อกันทีน้ำเสียงสั่น ไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะรู้เรื่องแล้ว ถ้าอยากได้ก็เอาไป ฉันยกให้ เจตรินตอบน้ำเสียงไร้เยื่อใย ก่อนจะออกแรงผลักเบาๆไปหาเพื่อนของตน แล้วหมุนตัวเตรียมไปขึ้นรถ ไอ้เจต การกระทำของเจตรินทำให้กันทีไม่อาจนิ่งเฉย ต้องเรียกชื่อเพื่อนน้ำเสียงขุ่นเป็นการเตือน แกก็รู้ว่าฉันไม่เคยต้องการแม่นี่ และไม่มีวันต้องการ กันทีปี่เข้าไปกระชากคอเสื้อแล้วปล่อยหมัดเข้าใบหน้าเพื่อนอย่างแรงเพื่อให้หยุดวาจาร้ายกาจกระแทกทรวง แกควรให้เกียรติเมียแกมากกว่านี้ เจตรินถึงกับเซถลาไปหลายก้าว ก่อนจะยกมือขึ้นเช็ดที่มุมปากพอรู้สึกถึงน้ำข้นเหนียวที่กำลังไหลออกมาและนั่นก็คงเป็นเลือด คนที่ฉันไม่เคยต้องการฉันไม่จำเป็นต้องให้เกียรติและแม่นั่นก็ไม่มีค่าขนาดนั้น พูดจบก็ไม่วายสาดรอยยิ้มหยามหยันให้กับคนที่ตนชิงชังอีกหนึ่งหน ก่อนจะก้าวขึ้นรถไป ไม่ถึงสองนาทีรถคันนี้ก็พุ่งตัวออกจากบ้านอีกครั้งคริษฐาฟังคำพูดของเจตลินแล้วน้ำตาซึมขบเม้นปากไว้แน่น เขาคิดว่าเธอเป็นอะไรกันถึงได้ดูถูกดูแคลนตีค่าราคาเธอต่ำราวกับคนไม่มีค่าไม่มีราคา กันทีพ่นลมหายใจร้อนๆออกมาเพราะเพียงได้เห็นสีหน้าและอารมณ์ของเพื่อนมันก็ทำให้รู้ดีว่าเรื่องนี้คงไม่มีทางจบลงอย่างสวยงาม คนอย่างเจตรินลองได้โกรธและเกลียดใคร ก็ยากที่จะลบคำเหล่านั้นออกจากใจ โปรดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า กันทีทอดเสียงถามอย่างห่วงใย โปรดไม่เป็นไรค่ะขอบคุณที่เป็นห่วงนะคะ พี่ห่วงโปรดมาโดยตลอดแต่ตอนนี้พี่คงห่วงโปรดในฐานะที่พี่อยากให้โปรดเป็นไม่ได้แล้ว น้ำเสียงของชายหนุ่มมีแต่ความเศร้าเพราะเขาไม่ได้ห่วงเจ้าหล่อนในฐานะคนรู้จักกันเท่านั้นแต่กลับอยากห่วงใยในฐานะคนรู้ใจด้วยแม้ว่าตอนนี้ความหวังมันจะถูกดับไปแล้วก็ตาม พี่ที โปรดคงไม่มีค่าที่จะรับความรักของพี่ทีได้ หล่อนรู้ตัวว่าไม่ได้เหมาะสมกับใครทั้งนั้นทั้งเจตรินหรือกันที เพราะหล่อนเป็นแค่เด็กรับใช้ของการดาและซึ้งใจที่กันทีก็ไม่ได้รังเกียจแม้ว่าสถานะของเธอจะต่ำต้อยกว่า คนฟังได้แต่ยิ้มเจือน วาจาเหล่านั้นแม้จะบาดหัวใจ แต่อย่างใดแล้วชายหนุ่มจะต้องรับความจริงเรื่องนี้ให้ได้ เข้าบ้านเถอะโปรดไปพักผ่อนคุณย่าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงด้วย ป่านนี้ท่านคงร้อนใจแล้ว เขาเองก็รับรู้ว่าคลิษฐาเองก็คงไม่อยากจะเอ่ยใดๆหัวใจคงช้ำไม่ต่างกันและอาจจะมากกว่าตนหลายเท่า ค่ะโปรดขอตัวนะคะ ครับ จุดประสงค์ที่เขามาก็เพราะอยากจะรู้ถึงความคืบหน้าในการตามหาตัวของคนทั้งสอง และเมื่อได้รู้แล้วเขาก็สมควรจะกลับเพื่อให้คลิษฐาได้พัก ไม่รู้ว่าหลายวันที่ผ่านมาเพื่อนของตนจะร้ายต่อหญิงสาวสักแค่ไหน แต่ที่รู้คือคงมากพอดู เพียงร่างเล็กก้าวเข้ามาในตัวบ้าน ก็มีเสียงหนึ่งร้องเรียกอย่างยินดีก่อนจะปี่เข้ามาหา หนูโปรด มณีจันทร์ดึงคลิษฐาเข้ามากอดด้วยความดีใจ สีหน้าที่เคยมีแต่ความกังวลได้ลดคลายหายไป ก่อนจะผละออกห่างแล้วมองสำรวจเนื้อตัวของคนตรงหน้าอย่างโล่งอก ที่เจ้าหล่อนปลอดภัยดี และหลานชายเจ้าหล่อนไม่ได้ทำอะไรโง่ๆลงไป ไอ้ตัวดีมันอยู่ไหน บอกฉันมาหนูโปรด มณีจันทร์ถาม พลางสอดส่ายสายตามองหา เขา เขาออกไปแล้วค่ะ เจ้าเจตมันไปไหนอีก ถามน้ำเสียงไม่พอใจ โปรดไม่ทราบค่ะ มณีจันทร์ถอนหายใจอย่างหนักอก พอรู้ว่าหลานตัวดีจงใจจะหลบหน้า ไปพักเถอะหนูโปรด หล่อนเห็นสีหน้าของหญิงสาว มีแต่ความอิดโรย และดูเหน็ดเหนื่อย ไม่รู้ว่าหลายวันที่ผ่านมา หลานชายทำอะไรเจ้าหล่อนบ้าง แต่ตนจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ต่อไปจะไม่ยอมให้หลานชายพาคลิฐาไปไกลตา พอรู้ว่าที่ผ่านมา เจตลินคงจงใจทำร้ายจิตใจของคลิฐาไม่น้อย คลิฐาก็ทำตาม เพราะตอนนี้เธออยากพักผ่อนทั้งร่างกายและหัวใจ ก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนเตียงอย่างเหนื่อยล้า ตลอดห้าวันที่ผ่านมาเขาใช้งานเธอไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ปล่อยให้เธอได้พัก แถมยังพูดจาแสบสันกระทบใจไม่หยุดหย่อน คริษฐาหลับตาลงอย่างเหนื่อยอ่อน อยากจะหลุดจากภวังค์ความเจ็บปวด ทว่าเพียงไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง เปลือกตาก็เปิดขึ้นอีกครั้ง เพราะได้ยินเสียงหนึ่งดังขึ้น นั่นก็คือเสียงโทรศัพท์มือถือของเธอ ทำให้ต้องเม้มปากแน่นก่อนจะกดรับสายนั้น ฉันก็แค่โทรมาเช็คว่าสบายดีไหม ทุกข์ใจที่สามีหายไปหรือเปล่า คริษฐาทำได้เพียงเงียบ เมื่อไม่รู้ว่าจะเอื้อนเอ่ยอะไร และก็พอจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน เพราะไม่เช่นนั้น การดาคงไม่โทรมา คืนนี้ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะดูแลให้เอง คงไม่ต้องให้บอกนะว่าดูแลแบบไหน น้ำเสียงของการดาเต็มไปด้วยความสะใจ ก่อนจะหัวเราะรวนและวางสายไป ส่วนคนฟังตอนนี้ได้แต่ทุกข์ใจ เพราะมองออกว่าเรื่องนี้คงไม่จบลงด้วยความสุข แต่คงจบลงด้วยการที่เธอถูกผลักกระเด็นออกจากใจเขา เช้าวันถัดมา จดทะเบียนกันมาตั้งนาน แกควรพาเมียไปฮันนีมูนได้แล้ว มณีจันทร์บอกฉับไวหลังจากที่หลานชายก้าวเข้ามาในบ้าน หล่อนกลัวว่าเจ้าหลานชายตัวดีจะหลบหน้าไปอีก เพราะหลายวันที่ผ่านมาเจตลินเอาแต่หลบหน้า ไม่ไปครับ เจตลินปฏิเสธเสียงห้วน ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่ไปเด็ดขาด แกต้องไป เพราะฉันให้คนจัดเตรียมให้เรียบร้อยแล้ว มณีจันทร์สั่ง ก่อนจะยื่นรายละเอียดการเดินทางให้ แต่หลานชายก็ยังยืนนิ่ง ทำให้หล่อนต้องยัดใส่มือ พลางทำสีหน้าขึงขัง คุณย่าต้องการแบบนั้นใช่ไหมครับ ผมจะจัดให้ ชายหนุ่มถามใบหน้านิ่ง และก็เห็นว่าท่านพยักหน้ารับ เจตลินผุดยิ้มร้ายขึ้นมาอย่างมีแผนการ เมื่อสิ่งที่คุณย่าคาดหวังอยากให้เป็นทะเลหวาน เขาจะทำให้มันกลายเป็นทะเลขม ก่อนจะสาวเท้าขึ้นห้องนอน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้ช่องครองขวัญนิยายเสียงด้วยนะคะ